คำตอบของชีวิตอาจจะไม่ใช่ค้นหาความหมายจุดสูงสุดของการมีชีวิต แต่มันขึ้นอยู่กับคำว่าพอดีของแต่ละคนในแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว มาถึง เพื่อน
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมาหาเพื่อนที่ลพบุรี ลพบุรีเป็นจังหวัดในภาคกลางของประเทศไทย แบ่งการปกครองออกเป็น 11 อำเภอ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นจำนวน 8 จังหวัด โดยวนเข็มนาฬิกาจากทิศเหนือ ได้แก่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี และจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรีเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ทางการทหารที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ เนื่องจากตั้งอยู่กึ่งกลางของประเทศ มีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการเพาะปลูก ลพบุรีเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ โดยมีการค้นพบโบราณสถาน โบราณวัตถุ และการตั้งถิ่นฐานของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ และในอดีตเคยเป็นที่ตั้งเมืองหลวงของอาณาจักรละโว แต่ที่ผมเดินทางมาในวันนี้คือ บ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอเมืองลพบุรี ลพบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากมาย แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ แต่ผมจะมาลองเป็นเด็กเลี้ยงวัว เดินเลี้ยงวัวกับเพื่อน เพื่อเก็บภาพบรรยากาศตามทุ่งนา
ตอนนี้กำลังห้าน้ำให้วัวกิน
ตอนแรก มาค่อนข้างจะตื่นเต้นที่ได้สวมบทเป็นนายฮ้อย พอนานเข้าแดดเริ่มร้อน ร่างกายเริ่มต้องการน้ำมากขึ้น
อันนี้เดี๋ยวมึงจะไล่ไปไหนต่อ
ความเหนื่อยและความล้า มันเริ่มหาร่มไม้ให้กับร่างกาย เอาเข้าจริง มันไม่ได้ง่ายเลยในการเดินเลี้ยงวัว ที่มีแดดตามทุกอณูรูขุมขน ผมเริ่มมองหาร่มไม้มากกว่าที่จะเดินดูวัวเสียอีก บางครั้ง ชีวิตของเราเมื่อเริ่มทำอะไรสักอย่าง คงไม่มีคำว่าง่ายและสบาย เราต้องผ่านบททดสอบมากมายที่เข้ามาแวะเยี่ยมเยือนใจเราทุกครั้ง เมื่อเราก้าวเดินบนเส้นทางที่เราเลือก ทั้งคำดูถูก ความผิดหวัง ผู้คนที่พบเจอในระหว่างการเดินทาง ความสุข ความทุกข์ และอีกมากมายที่พร้อมจะเข้ามาทดสอบใจเราเมื่อเราเริ่มเดิน คงไม่แตกต่างอะไรกับพายุในธรรมชาติ ต่อให้รุนแรงขนาดไหน มันย่อมมีวันสงบลง และความสดใสย่อมเป็นผลในทุกครั้งที่พายุสงบลง เช่นกัน เมื่อใจเราไม่หวั่นไหวต่อบททดสอบที่เข้ามาท้าทาย เราย่อมได้ผลที่เราหวังไว้อย่างแน่นอน หลังจากผมเดินเลี้ยงวัวมาได้เกือบจะเต็มวัน และพูดคุยกับเพื่อนในเรื่องการเลี้ยงวัว ได้ทั้งความรู้ทั้งความเข้าใจในเรื่องของการเลี้ยงวัว ไม่ว่าเราจะทำอะไรสักอย่างที่เราขาดไม่ได้เลยคือความรู้ในเรื่องนั้น เพราะมันจะช่วยให้เราแก้ปัญหาและกำหนดแนวทางที่เรากำลังทำ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือความใส่ใจในอาชีพที่เราทำ เพราะอย่าลืมว่าวัวเป็นสิ่งมีชีวิตและมีจิตใจ ย่อมต้องการเอาใจใส่ คอยเฝ้าดู คอยสังเกตอาการของเขา
เมื่อผสมมาอย่างเงี้ยแหละ
ว่าแต่ละวันเขาเป็นอย่างไร
นี่
เรียกว่าถ้าไม่รักจริงคงทำไม่ได้ เคยมีคำกล่าวที่ว่าเมื่อเราเลี้ยงวัวไปเรื่อยๆ และวันหนึ่งวัวจะตอบแทนคุณ และคนในครอบครัวของคุณ เหมือนกับวัวกำลังตอบแทนเพื่อนผมและคนในครอบครัว ผมรู้จักเพื่อนคนนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม และก็กินเที่ยวด้วยกันมาตลอด เจอทั้งความสุข ความทุกข์ และความท้าทายด้วยกันมาตลอดในช่วงวัยรุ่น หรือวัยคะนองในช่วงชีวิต ที่พูดถึงทีไรทำให้เราขำกันได้ทุกครั้ง ที่พูดถึงเรื่องราวที่เราผ่านกันมา จนมาวันหนึ่ง เราต้องแยกย้ายกันไป ต่างคนต่างต้องเดินในเส้นทางของอาชีพเมื่อโตขึ้น เพื่อเลี้ยงตัวเองและคนในครอบครัว จนมาวันหนึ่งเรากลับมาพบกันอีกครั้ง ตอนนี้เพื่อนผมเป็นนายฮ้อยที่มีวัวนับร้อยตัว พร้อมความรู้และความรักในสิ่งที่ทำ ผมไม่แปลกใจเลยที่เพื่อนผมมาได้ถึงขนาดนี้ เพราะในระหว่างที่พูดคุย ผมสัมผัสได้ถึงการเอาใจใส่และความสุขทุกครั้งที่เพื่อนผมพูดถึงเรื่องวัว
ไป ร้านค้าดิซื้อเหล้าดิ <laughs> จัดปาร์ตี้หน่อย
หลังจากเดินเลี้ยงวัวมาเต็มวัน เราสองคนออกไปหาอะไรมาทำกินกัน และปาร์ตี้เล็กๆ โดยมีสุราเป็นคนกลาง เพื่อพูดคุยในฐานะที่นานๆจะเจอกันสักครั้ง ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ ได้เห็นทุ่งนาบรรยากาศลมเย็นๆ พร้อมสหายคู่ใจ ได้รำสุราพร้อมเสียงเพลงบรรเลงอยู่กลางทุ่ง มันทำให้ผมได้ชาร์จแบตผ่อนคลาย หลังจากที่ต้องทำงานหนักมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ดีเลยนี่
นี่ครับบรรยากาศกลางทุ่งนา
ภาพรอเรา
โอ้ยเหี้ย
บางครั้งความสุขของคนเรา มันก็คงไม่ต้องค้นหาอะไรมากมายอะไร แค่รู้จุดคำว่าพอดีของแต่ละคน การดิ้นรนเพื่อไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิต มันอาจจะไม่ใช่คำตอบของความสุข แต่การอยู่ในจุดที่พอดีอาจจะเป็นคำตอบของความสุขของเรา ที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องค้นหาจากที่ไหนก็ได้
นะเธอจ๋า
เย็ดเค
เฮ้ย